ตามที่คุณกรกนกได้ขอมานะคะ ว่ารบกวนช่วยทำคลิปเกี่ยวกับร้านตัดผมชาย ทรงผม คำถามเกี่ยวกับทรงผม ว่าต้องการผมทรงอะไร ความยาวเท่าไหร่ สั้นเท่านี้พอไหม และประโยคที่เอาไว้คุยกับลูกค้าชาวจีนนะคะ ดังนั้นคลิปนี้แอดจึงมีคำศัพท์ รวมถึงประโยคสนทนาที่จำเป็นและมักจะได้ใช้บ่อยๆนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้างนั้น ไปดูกันได้เลยค่ะ เริ่มที่คำแรกนะคะ ผมหรือเส้นผม โถฝะ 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 คำนี้เป็นคำที่จำเป็นต้องรู้เลยนะคะ เพราะก่อนที่จะไปรู้จักคำศัพท์อื่น ต้องฝึกออกเสียงคำนี้ก่อนค่ะ จะสังเกตว่าคำว่าฟา ไม่มีเสียงวรรณยุกต์กำกับ เพราะว่าเป็นเสียงเบาค่ะ ดังนั้นจึงออกเสียงได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น โถฟา โถฝะ โถฝะ หรือบางครั้งเราจะได้ยินเป็นโถฝาก็มีนะคะ我想剪头发我想剪头发我想剪头发ฉันอยากตัดผม คำว่า我我แปลว่าฉัน คำว่าเสียง เสียง แปลว่าอยาก และคำว่าเจียน เจียน แปลว่าตัดโดยใช้กรรไกรตัด การตัดนั้นมีหลายแบบนะคะ และการใช้กรรไกรตัดโดยเฉพาะ เรียกว่าเจียน 理发店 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 ร้านตัดผม จะสังเกตว่าคำว่าร้านตัดผม ไม่ได้ใช้คำว่าเจียนฟาเตียนนะคะ แต่ใช้คำว่า 理发店 คำว่าหลี่แปลว่าจัด จัดการ จัดการให้เรียบร้อย เพราะในร้านตัดผมที่จริงอาจจะทำหลายอย่างมากกว่าการตัดค่ะ จึงใช้คำว่าหลี่ซึ่งครอบคลุมและกว้างกว่า และคำว่า เตี้ยน เตี้ยน แปลว่าร้าน 理发师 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 ช่างตัดผม คำว่าชื่อ คำนี้แปลว่าผู้เชี่ยวชาญหรือว่าช่าง อย่างคำที่เราจะคุ้นเคยนะคะ ก็คือคำว่าเหล่าชื่อ แปลว่าครู อาจารย์ หรือว่าเย่าจี้ชื่อ ที่แปลว่าเภสัชกรค่ะ我是理发师我是理发师我是理发师ฉันเป็นช่างตัดผม หรืออีกคำหนึ่งนะคะ发型师发型师发型师คำนี้ก็แปลว่าช่างทำผมค่ะ เพราะคำว่า发型发型แปลว่าทรงผม你要哪个发型？你要哪个发型？你要哪个发型？คุณอยากได้ทรงผมแบบไหน คำว่าหนีหนีแปลว่าคุณหรือเธอ และหากต้องการให้ดูสุภาพมากกว่านี้นะคะ อาจสามารถใช้คำว่าหนินที่แปลว่าท่านก็ได้ค่ะ您想要哪个发型คำว่าเย่าเย่าแปลว่าอยากได้หรือต้องการ และคำว่า哪个哪个แปลว่าอันไหน และในคำนี้แปลว่าทรงไหน หรือจะใช้คำถามอีกแบบก็ได้นะคะ คือ你想怎么剪？你想怎么剪？你想怎么剪？คุณอยากตัดผมทรงไหน คำว่า怎么怎么แปลว่าอย่างไรหรือว่ายังไง คำนี้จึงแปลรวมได้ถึงตัดสั้นขนาดไหนได้ด้วยนะคะ ซึ่งส่วนมากลูกค้าก็จะทำมือให้ดูว่าสั้นประมาณไหน หรือว่าบางคนก็จะมีรูปมาให้ดูค่ะ流行发型流行发型流行发型ทรงผมยอดนิยม คำว่าหลิวฉิงแปลว่ายอดนิยมหรือเป็นที่แพร่หลายค่ะ เช่นทรงผมที่เรียกว่าผิงโถ ผิงโถ แปลว่ารองทรงสูง หรือในแบบของผู้หญิงนะคะ ปัวปัวโถ ปัวปัวโถ คือผมบ๊อบค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ต่อให้เรารู้จักชื่อทรงผม วิธีที่ดีที่สุดคือการดูรูปค่ะ นั่นก็คือการดูฝ้าฉิงชูฝ้าฉิงชูฝ้าฉิงชูฝ้าฉิงแปลว่าทรงผม ชูแปลว่าหนังสือ คำนี้จึงแปลว่าหนังสือแบบทรงผมค่ะ และขั้นตอนก่อนที่จะตัดผมนะคะ มาที่การสระผมค่ะ ใช้คำว่าฉีโถฉีโถฉีโถแปลว่าสระผม คำว่าฉีแปลว่าล้าง และคำว่าโถแปลว่าหัวค่ะ คำนี้ถ้าจะแปลตรงๆนะคะ ก็จะแปลว่าล้างหัวหรือว่าสระหัว ภาษาไทยเราก็ยังมีคนที่ใช้คำว่าสระหัวอยู่นะคะ และประโยคที่ใช้ตอนสระผมนะคะ力道合适吗力道合适吗力道合适吗แรงพอดีไหม คำว่าลี่เต้าแปลว่าแรงหรือว่าแรงกด ซึ่งรวมถึงทั้งการเกาและการนวดนะคะ และคำว่าเหอชื่อเหอชื่อแปลว่าพอดีลี่เต้าเหอชื่อมะแรงประมาณนี้พอดีไหม用力一点用力一点用力一点แรงอีกหน่อย คำว่าย่งย่งแปลว่าใช้ และคำว่าอีเตียนแปลว่าอีกหน่อย用力一点จึงหมายถึงใช้แรงอีกหน่อย หรือว่าออกแรงอีกหน่อยค่ะ轻一点轻一点轻一点เบาลงหน่อย คำว่าชิงชิงแปลว่าเบาค่ะ สระผมเสร็จแล้วมาที่การตัดผมนะคะ剪头发剪头发剪头发แปลว่าตัดผม修头发修头发修头发เล็มผม我要剪短我要剪短我要剪短ฉันอยากตัดผมสั้น คำว่า短短แปลว่าสั้น คำนี้นะคะ จะหมายถึงผมที่ค่อนข้างยาว แล้วต้องการตัดสั้นเลย หมายถึงการตัดออกค่อนข้างเยอะ ซึ่งจำเป็นต้องมีรูปประกอบนะคะ เพื่อกันพลาด你看怎么样你看怎么样你看怎么样คุณดูว่าเป็นยังไงบ้าง คำนี้ใช้ถามลูกค้านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง สั้นพอไหม โอเคไหม 要再短一点吗？要再短一点吗？要再短一点吗？ต้องการให้สั้นอีกหน่อยไหม ลูกค้าก็จะตอบหลายๆแบบนะคะ เช่น不要剪太短不要剪太短不要剪太短ไม่ต้องตัดสั้นมาก修一下就行了修一下就行了修一下就行了เล็มนิดหน่อยก็พอ剪短一点剪短一点剪短一点ตัดสั้นอีกหน่อย และมาที่ขั้นตอนการเป่าผมนะคะคำว่าเป่าผมใช้คำว่า吹头发吹头发吹头发เป่าผมคำว่า吹แปลว่าเป่าและรวมถึงการใช้ปากเป่าหรือว่าลมพัดก็ใช้คำนี้ค่ะ และอีกขั้นตอนที่เป็นออปชันเสริมค่ะ ที่หูจื่อ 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 โกนหนวดคำว่าที่แปลว่าโกนและคำว่าหูจื่อแปลว่าหนวดรวมถึงเคราด้วยค่ะ要我帮你剃胡子吗？要我帮你剃胡子吗？要我帮你剃胡子吗？ต้องการให้โกนหนวดไหม และอีกบริการค่ะที่เป็นออปชันเสริมแต่ว่าก็เป็นทีเด็ดนะคะ เท้าอ่อตัว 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 แปลว่าแคะหู คำว่าเท้า เท้าคำนี้แปลว่าขุดหรือว่าแคะ และคำว่าอ่อตัว อ่อตัว แปลว่าหูค่ะ